แม่ต้อมอารมณ์ดีครัวอารมณ์ดี มามีวันนี้ทำเมนูป่นปลาจ้า
อืมหอมค่ะพี่น้องป่นปลา ป่นปลาใส่กับอีปูพร้อม หอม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 
แซ่บ
สวัสดีค่ะคุณยาย มื้อนี้ได้เมนูอย่างน้อยจ้ามื้อนี้
สวัสดีจ้าเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง
นี่
อืม
น่ากินมาก
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
เลิศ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 อาหารเช้านี้หลังจากที่กลับมาจากงาน กำลังเฮ็ดอิหยังอีกวะเนี่ย
เผาบากริมไหม
โอ้ย
เผาหรือไม่อีก็ปนนะพี่น้อง
นี่นี่
เผาเผาแล้วเราก็สิไปล้างเอาน้ำล้างออกให้มัน กินกับปนกับปน
พี่น้องเคยกินบ่ เม้นเข้ามานะคะว่าใครเคยกินหรือยัง
ปนเลยกับปน
เผากับบ่เผาเนี่ยมันต่างกันหม่องใดแม่
เอาเผามันก็แซ่บกว่าบ่เผาเนาะ
มันขมกว่าบ่
บ่ เออเขาเจ้าว่าบ่เผาเด้มันบ่ขม
อืม
เขาเจ้าสิปาดคุยตำบักหุ่งโลด
เพราะบางคนหนูก็เคยเห็นเขากินดิบมานะ
เออเขาปาดกินโลด แต่ว่า
อืม
เฮาผันมักเผาเนาะเผากินกับป่นจั่งซี้นะเผาแล้วเราก็ไปล้างล้างออก
อืม แล้วแต่ความชอบนะคะ
แล้วแต่มัก แล้วแต่มักไขมัน
แต่ว่าคุณยายนี่ส่วนมากเพิ่นสิมักเผาก่อน เผาก็จะเป็นอีกอรรถรสหนึ่งมันก็สิหอมๆหรอกนะแม่เนาะ
แม่น
ที่หอม
เผาเผาแล้วเราก็ไปล้างออก กินกับป่นปลาบัดนี้
ๆอืม
กินบ่ป่น
อันนี้เฮ็ดหยังเนี่ยหม้อนี่
สิป่นป่นปลาใส่กะปูพี่น้องคือจากป่นกะปู
โอ้
ใส่ปลา
นี่เนี่ย ก็เลยมาย่างนี่ก็ก่อนเพราะว่ามันจีแล้วแล้วก็ไปล้างอีกซ้ำทานเนี่ยก็จังมาปอกลอกเอา
อืม อืม แซ่บเด้
อาหารเช้านี้ป่นปลา มีแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แกงไก่
ครัวอารมณ์ดีป่ะเนี่ย
ครัวอารมณ์ดีจ้า
เป็นไหนแน่เอฟ ซี อันมาบุกสองมื้อ
<laughs> อันตอนเราก็บ่ได้เต็มที่เลยเนาะพี่น้อง อันมื้อนั้นเนาะแม่ไปซื้อปุ๋ยมาก็ไปใส่ไปไปให้ลูกน้องใส่ปุ๋ยยางก็ไปอยู่นำเขาเจ้าอยู่เพิ่นใส่ปุ๋ยยางมามาฮอดบ่ายเพิ่นว่าแม่ เอฟ ซี เพิ่นสิมาแวะกินข้าวนำอยู่เด้อมื้อนี้ว่าซั่นอ้าวคือค่ำละบาดเฮ็ดหยังแหน่เนาะบาดนี้เฮ็ดก็ไปหาซื้อไก่ซื้อปลาซื้ออันค่ะแม่ก็หักหน่อไม้แล้วเด้มาฮอดก็สับหน่อไม้จั่วๆก็มาต้มต้มโลด
เปิดครัวอารมณ์ดีต้อนรับอันพี่น้อง
ต้มแกง เออ
เอฟซี เพิ่นมาเที่ยวบ้านสวน
ต้อนรับพี่น้องเอฟ ซี เพิ่นมาเยี่ยมมายาม มันมางานปิดงานเปิดวงเนาะ
เนี่ยแม่
ก็เลยมายามมาแวะกินข้าวแลงนำ
ความสุขของคุณยายต้อมเนี่ยคือการทำกับข้าวเด้ความสุขเรา
ต้อนรับบ่ได้ เต็มที่ปานใดแล้วพี่น้องเขาบ่อิ่มก็ขอโทษขออภัย
อิ่มสู่คน
<laughs> นานๆจังมาใหม่เด้อ
มีการห่อพร้อมห่ออันแม่อันจิหลีดอุ้ยแซ่บหลายก็แต่ว่ามีตัวไข่พร้อมแม่จิหลีด
เออเอามันไข่อันตัวแม่เนาะมันไข่
แม่นมีตัวไข่พร้อม
บ่ได้เอาลงแกงหน่อไม้แหม
อืม
ฟ้าวเนาะอันอิ่มลุกบุกหุ่นย้านเพิ่นมาฮอด ก่อนก็ฟ้าวเฮ็ดแต่ว่าก้อยก็มีแม่บ่ได้นึ่งก้อยให้พี่น้องกิน ก้อยอยู่ในถังมีอยู่
รอบหน้ารอบหน้าเพื่อนต้องมาอีกให้จังสิได้กิน
ปูเอาอันไว้ในห้องฟรีซก็เอามา ปูพี่น้องจำ มา ฟ้าวๆค่ำๆแล่นตำหน้าตำหลังอยู่บ้านย้านบ่ทันเพิ่น ป่นปลา ว่าอีอึ่งเลาสิมักป่น เราบ่มีแขวเนาะแขวเทิงเราเบิดแล้ว <laughs> เราบ่มีแขวเรามักป่น
พี่มากปน จำปน
แต่ว่า แม่ต้อมก็มักป่นคือกันมันแซ่บ ป่นนี่สิ กินได้ดู๋กว่าแนวอื่น
อาหารบ้านๆอีสานอีสานเช้านี้
ไปล้างออก มาหั่นกินกับป่น
ว้าวหลังจากที่ต้มนะคะก็สุกเป็นที่เรียบร้อยทำยังไงต่อคะคุณยาย
ตำป่นปกปก
ตำป่นโปก ใส่อะไรบ้างนี้
กูก็แกะเอาตัดนี่มัน
ก็หอมมากแท้
แกะไว้จั่งซี้
อืมเอาแต่
แกะเอาอก
เอาอกไปตำตีตำป่น
แซ่บ มัน หอมจ้ะ
แกะเอาแต่อกนะคะ ปูหน้าเฮา แซ่บหอม เบิดแล้วบ่กระปู
อืม ห่อของฟิตไว้นะ
อืม ปลาเนี่ยก็สิลอกเอาแต่อันเนื้อมันบ่แม่
แม่นตำนี่แหละกัน ผงสตาร์เด้อ
แต่อยู่ในกล่องก็ลบเอาเด้อผงใส่ไผก็ได้
ปูนสิน่าแหลกก่อนปลา ปูละเอียดก่อน แซ่บแท้ได้ป่นกับปูโดนๆจั่งป่นเทื่อหนึ่งพี่น้อง คิดอยากตำป่น ป่นกับปูใส่ปลา ใส่ปลานำจั่งสินิ่มจั่ง นวล
แนวแซ่บมันแก้มมัน
เอาไปกินลูกญาติกันเด้แก้มตุ้ย แม่ว่าผู้ใดกินแก้มปลาแก้มสิตุ้ยนะ
อืม ยังแก้มตุ้ยบ่
อันก็เออก็ญาติกันบัด กูได้น้อยมึงได้หลายอยู่ แก้มปลานอนบ่หลายเด้
หวย มีตัวหนึงมีสองข้างเท่านั้นข้างน้อยๆพร้อมเด้
ให้ละให้ละ น้อยกว่าหมู่ก็ให้ละ อาอยากกินแก้มมัน อยากกินขามันพู้นแหล้วคันขาไก่นิลุย
อืม
ขามักขา
คันกบกับขาตุ้ยเนาะเจียวกับหมู
อืม ขาตุ้ยกบ ปลาก็กินแก้ม ป่นรัวๆกินกับบักลิ้นไหม้มื้อนี้เออ สิไปกาผักกาดผักชีอยู่ไว้ถ้ากินกับป่น ผักชีมาใส่กันน้าลืม
นี่แน่
ใส่ผักชีลาว หอม ป่นลาวลาว หอมผักชีลาว
นี่ ตำได้แล้วก็เอาน้ำต้มปลาลงไปพี่น้อง อืมหอม
ใส่แมงดาให้แซ่บ ใส่แนวนัวมันกัน
ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา
ผงนัวบ่ได้ขาด
<laughs> ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้
<laughs> ไม่ต้องบ่ได้ขาดขาดบ่ได้
ใส่หลายแซ่บหลายผงนัว
แต่จะมัก
ขาดบ่ได้ผงนัว
เป็นอันเสร็จบอกคุณยาย
เดี๋ยวถ้วยมาเท